ไม่มีใครช่วยเราได้หรอก ถึงพระพุทธเจ้ายังอยู่เราก็ได้แค่ฟังธรรม ที่เหลือก็ต้องช่วยตัวเอง พัฒนาใจตัวเอง ให้มันไปสู่ความบริสุทธิ์ มันบริสุทธิ์มันก็หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง เมื่อเช้าสอนแล้วนะว่า ใจของเรามันก็เหมือนน้ำใสๆ แต่มันไม่บริสุทธิ์ มันแค่ใสสว่าง ใจตามธรรมดาเนี่ยมันสว่าง ประภัสสร มีตะกอนซ่อนอยู่ข้างล่าง คือกิเลสทั้งหลายนะซ่อนตัวอยู่ ภายใต้ความใสๆของมันนี่แหละ งั้นจิตของคนทั่วๆไปนะมันเหมือนน้ำใสๆเวลามีผัสสะมีการกระทบอารมณ์ มันก็เหมือนเอามือไปแกว่งในตุ่มน้ำ ตะกอนมันก็ขึ้นมา งั้นอาศัยผัสสะนั่นแหละ กระตุ้นกิเลสให้ทำงานขึ้นมา มันก็ดูกลายเป็นน้ำสกปรก พอไม่มีผัสสะนะทิ้งช่วงไปไม่มีผัสสะนะมันก็ตกตะกอนอีก ก็ดูใสดูดี ดูดีแต่สกปรก เรามาทำวิปัสสนากรรมฐานนะเหมือน คอยช้อนเอาสิ่งสกปรกออกมา ค่อยๆตักออกไปเรื่อยๆบางทีตะแกรงของเราก็ไม่ค่อยดี ตะแกรงของเรามักจะขาด <laughs> รั่ว ตักไปแล้วตักทางนี้นะกิเลสก็ไหลออกไปอีก กวนไปกวนมาโมโหอีกแล้ว โมโหตัวเองภาวนาแล้วกิเลสเยอะแยะเลย ค่อยๆตักตะกอนออกไปเรื่อยๆนะถ้ามีสติ รู้รูปนามรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงเนี่ย รู้ได้จิตตั้งมั่นเป็นกลาง ถ้าจิตไม่ตั้งมั่นจิตไม่เป็นกลางปัญญาไม่เกิด ปัญญาทำหน้าที่ละ ปัญญาเป็นตัวทำหน้าที่ละเป็นตัวทำหน้าที่ตัด กิเลสตัวไหนที่ปัญญาเข้าใจแล้วมันก็ตัดออกไป นี่ปัญญาเนี่ยตัดกิเลส ได้ไม่หมดจดนะ ยังไม่หมดจดจริง มันต้องเป็นโลกุตระปัญญาเป็นปัญญาในอริยมรรค นะ ถึงจะตัดกิเลสได้เด็ดขาด กิเลสตัวไหนที่ถูกปัญญาในอริยมรรคตัด มันจะไม่มีทาง ฟื้นขึ้นมาอีกแล้ว มันจะสูญพันธุ์ไปเลย แต่ลำพังปัญญาโลกิยะปัญญาอย่างที่พวกเราฝึกกันอยู่ ขณะนี้ยังเป็นโลกิยะปัญญานะ สมาธิสติก็เป็นโลกิยะทั้งหมดเลยนะ ยังไม่ถึงจุดที่เป็นสัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมาทิฏฐิยังไม่ถึง สัมมาสัมมาอะไรเนี่ยทั้งแปดอันเนี่ยเกิดในอริยมรรคเท่านั้น นี่ตอนนี้ยังไม่มีหรอก แต่อาศัยสะสมไปค่อยๆพัฒนาไป พัฒนาสติพัฒนาสมาธิ พัฒนาปัญญา พัฒนาสติโดยการหัดรู้ทันสภาวะบ่อยๆต่อไปสภาวะอะไรเกิดจะเป็นรูปหรือนามปรากฏ สติก็เกิดเอง ต้องฝึกจนสติอัตโนมัติ เกิดได้เองโดยไม่ต้องเจตนาจะเกิด ไม่มานั่งถามตัวเองหรอกว่าตอนนี้ จิตเป็นยังไงจิตหนูเป็นยังไงอะไรเงี้ยไม่ต้องถามนะ จิตหนูเป็นยังไงนี่แย่ที่สุดคือถามคนอื่นนะ ดูตัวเองก็ว่าเอ๊ะจิตเราตอนนี้เป็นยังไงอย่างนี้ก็ยังใช้ไม่ได้นะ สติยังไม่ดีพอถ้าสติดีนะอะไรแปลกปลอมเข้ามาในจิตนี่เดียวรู้เลย นะมันรู้มันเห็นเอง เนี่ยต้องฝึก ไม่ฝึกมันไม่ได้หรอกอยู่ๆไปจุดธูปจุดเทียนขอให้เทวดาประสิทธิ์ให้ไม่มีทางนะ นะไม่ใช่วิชาไสยศาสตร์ พุทธศาสตร์ต้องทำเอาเอง ตัวที่ทำให้สติเกิดนั่นคือการที่ จิตเห็นสภาวะบ่อยๆสิ่งที่เรียกว่าสภาวะคือรูปธรรมและนามธรรมนะ สภาวะธรรมมีอีกอย่างหนึ่ง คือนิพพาน สิ่งที่เรียกว่าสภาวะธรรมนะมีรูปมีนามแล้วก็มีนิพพาน ถ้าแยกละเอียดออกไปอีก มีรูปนะ นามก็เป็นจิตกับเจตสิก มีจิตเจตสิกรูปแล้วก็นิพพาน บางทีถ้าแยกเป็นสี่อย่างนะก็จิตเจตสิกรูปนิพพาน ถ้าย่อๆลงมาก็เป็นรูปนาม จิตเจตสิกก็คือตัวนามตัวนามธรรม และนิพพาน แยกให้เหลือสองก็ได้นะ เป็นธรรม ซึ่งเกิดดับ เรียกว่าสังขารสังคตธรรม ธรรมที่พ้นความเกิดดับคือนิพพานอันนี้เป็นสภาวะธรรม แยกยังไงก็ได้ แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยเราชอบแยก กายอันหนึ่งนะตัวรูป ตัวความรู้สึกต่างๆที่แปลกปลอมเข้ามาตัวเจตสิก ตัวจิตที่เป็นคนรู้ เราจะดูสามตัวนี้ มันทำงานด้วยกัน อย่างร่างกายมันทำงานได้เพราะจิตมันสั่ง สั่งให้ยิ้มสิยิ้มสิ รู้สึกไหมจิตสั่ง บางคนบอกไม่รู้สึกอะรู้แต่ว่าหลวงพ่อสั่ง หลวงพ่อสั่งให้เลยยิ้ม เนี่ยทำไมหัวเราะ จิตมันมีความสุขมันพอใจใช่ไหม ก็สั่งร่างกายให้หัวเราะ รับออเดอร์อย่างรวดเร็วเลยนะ แต่ถึงจุดหนึ่งก็สั่งไม่ได้นะ อย่างร่างกายไม่สบายสั่งให้แข็งแรง ร่างกายจะแก่สั่งให้สาวขึ้นมานี่ไม่เป็น สั่งไม่ได้จริง สั่งได้ชั่วครั้งชั่วคราว เนี่ยเรียนรู้ความจริงไปนะ ค่อยๆตักตะกอนออกไป ถ้าอริยมรรคเกิด คือตะกอนนั้นไม่มีอีกแล้วถูกตัก นะสมมติตะกอนมีหลายสี มีหลายสี ตะกอนที่อยู่ก้นตุ่มนี่มีสิบสีเลย ตอนเป็นโสดาบันเนี่ยตักออกไปได้สามสีแล้วเกลี้ยงไม่มีเหลือนะ สกทาคา ก็ยังตักกิเลสไปเรื่อยๆนะ ยังไม่มีอะไรเด่นชัด ตรงอนาคานะเอาออกไปได้อีกสองสีนะเหลืออีกห้าสีอยู่ด้วยกัน ห้าสีเนี่ยตักทีเดียวนะ อรหัตตมรรคเกิดขึ้นทีเดียวทำลายทั้งห้าสังโยชน์ทั้งห้านี้ขาดสะบั้นในขณะเดียวกันเลย ทำไมขาดสะบั้นในขณะเดียวกันขณะนั้นจิตมันเดินยังไง จิตมันรู้ทุกข์นั่นเองมันรู้รูปนามแจ่มแจ้งนะโดยเฉพาะมันรู้เข้ามาถึงจิต ว่าจิตนี่คือตัวทุกข์ มันทำลายอวิชชาลงไปอวิชชาถูกทำลายตัวเดียวนะสังโยชน์ที่เหลือถูกทำลายหมดเลย งั้นทำลายที่อวิชชาตัวเดียวนี่ ตัวที่เหลือถูกทำลายหมดอวิชชาคือความไม่รู้อริยสัจ ไม่รู้ทุกข์ตัวแรกเลย ไม่รู้ทุกข์อะไรเรียกว่าทุกข์ ไม่ใช่อกหักรักคุดเป็นทุกข์นะนั่นกระจอกหรอก สิ่งที่เรียกว่าทุกข์ก็คือตัวรูปกับนาม กายกับใจเรานี่แหละตัวทุกข์ ยากที่จะเห็น ว่ากายนี้คือทุกข์ใจนี้คือทุกข์ยากที่จะเห็นนะ ต้องดูแล้วดูอีกดูจริงจังดูไปเรื่อยๆดูจนวันหนึ่งมันแจ่มแจ้งขึ้นมากายนี้คือตัวทุกข์ ไม่ใช่ทุกข์บ้างสุขบ้าง จิตนี่คือตัวทุกข์ไม่ใช่ทุกข์บ้างสุขบ้าง ต้องเห็นถึงขนาดนั้นนะ ถึงจะเรียกว่ารู้ทุกข์แล้ว ทันทีที่รู้ทุกข์นะรู้ทุกข์อันเดียวนี่แหละพอละ ทันทีที่รู้ทุกข์สมุทัยถูกละเรียบร้อยแล้วตัณหาจะไม่เกิดอีกแล้ว พอรู้ความจริงแล้วว่ารูปนามกายใจนี่คือตัวทุกข์ ความอยากจะให้รูปนามกายใจเป็นสุขความอยากจะให้รูปนามกายใจไม่ทุกข์เนี่ยจะไม่มีอีกแล้ว ความอยากทั้งหลายก็เลยไม่มีด้วย ที่เราอยากอะไรต่ออะไรทั้งวันเนี่ยจริงๆแล้วอยากจะพ้นทุกข์อยากจะมีความสุขทั้งนั้นแหละ นะ งั้นภาวนาไปเรื่อย พอรู้ทุกข์แจ่มแจ้ง กายนี้ทุกข์ใจนี้ทุกข์ ความอยากที่จะให้กายให้ใจเป็นสุขไม่มีความอยากให้กายให้ใจพ้นทุกข์ไม่มี ตัณหาใดๆก็ไม่เกิดเมื่อรู้ทุกข์เมื่อไหร่ละสมุทัยเมื่อนั้น ทันทีที่ตัณหาคือสมุทัยถูกละนะนิโรธหรือนิพพานก็ปรากฏขึ้นตรงนั้นเลย เพราะอะไรนิพพานคืออะไร นิพพานคือสภาวะที่สิ้นตัณหา เมื่อไหร่ใจเราสิ้นความอยากใจเราก็จะเห็นนิพพาน มันมีสันติสุขนะมีความสุขที่มหาศาล นิพพานมีลักษณะยังไงนิพพานมีลักษณะสันติ สันติคือสงบ สงบจากกิเลสเนี่ยไม่มีตะกอนเหลือแล้ว สงบจาก ความปรุงแต่งนะ จิตที่เข้าถึงพระนิพพานแล้วเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ยไม่มีอะไรปรุงแต่งได้แล้ว สกปรกเอาของสกปรกมาสาดใส่ก็ไม่เป็นไร เอาของหอมมาสาดใส่ก็เฉยๆ มันเสมอกันหมด แล้วนิพพานสงบ จากกิเลสสงบจากความปรุงแต่งสงบจากทุกข์นะ ไม่มีทุกข์อีกแล้ว ค่อยๆฝึกไป เมื่อไรใจเข้าถึงความบริสุทธิ์นะ คือสิ้นตัณหาบริสุทธิ์แล้ว สิ้นตัณหาได้เพราะมีปัญญา รู้ความจริงของรูปนามเรียกรู้อริยสัจ ปัญญาที่รู้อริยสัจแจ่มแจ้งเรียกวิชชา ยกเกรดขึ้นไปไม่ใช่ปัญญาธรรมดาแต่